ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ sinkhole ฝ่าวิกฤต หลุมระทึก ให้เสียงสปอยโดยชัยพล เริ่มกันที่ครอบครัวปาร์ค วันนี้เป็นวันย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ของเขา แต่เขาดันติดปัญหาทำให้การย้ายล่าช้าเนื่องจากมีรถใครไม่รู้มาจอดขวางทาง พนักงานย้ายบอกว่าโทรหาเจ้าของรถแล้วก็ไม่มีใครรับ ปาร์คก็เลยจัดการโทรหาด้วยตัวเอง ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงมือถือของใครบางคน ซึ่งคนนั้นเป็นเจ้าของรถที่จอดขวาง ถึงหน้าตาพี่แกจะกวนทีน แต่การขับรถเบิ้ลเครื่องกวนทีนยิ่งกว่า แถมพี่แกไม่สนด้วยว่าจะชนใคร ขยับให้ก็ดีแล้วนี่ ปาร์คไม่พอใจกับสิ่งที่แกทำจึงเข้าไปถามว่าทำไมคุณไม่รับสายครับรู้ไหมว่ามันทำให้พนักงานเสียเวลาไปตั้งชั่วโมง ก็ฉันตั้งสันไว้ ปาร์คจึงบอกอีกว่าพนักงานเขาก็ประกาศแจ้งแล้วก่อนที่จะย้าย คุณไม่ได้ยินหรอ พี่แกก็บอกว่าไม่ได้ยิน ห้องนี้เก็บเสียงดีจะตาย และทั้งสองก็เริ่มมีปากเสียงกันเล็กน้อย โชคดีที่ภรรยากับลูกชายเข้ามาหาซะก่อน เหตุการณ์จึงสงบลง จากนั้นพนักงานก็เริ่มย้ายของขึ้นห้อง ซึ่งในตอนนั้นเพื่อนบ้านที่อยู่ตึกเดียวกันก็เข้ามาทักทายปาร์ค บางคนก็นั่งป้อนข้าวแม่อยู่ในห้อง บางคนก็ออกไปทำงานโดยให้ลูกชายอยู่ในห้องคนเดียว เมื่อย้ายห้องจัดของเสร็จเรียบร้อย ต่อไปอะไรๆก็จะลงตัวขึ้น คุณก็จะได้ออกกำลังกายและเรียนภาษาอังกฤษ แต่สามีบอกว่าเราไม่มีเงินนะ เรากู้เงินมาซื้อบ้านหมดแล้ว ภรรยาจึงบอกว่าเดี๋ยวฉันออกค่าเรียนให้ ดีไหมล่ะ โหย เมียใจดีแบบนี้ก็ดีสิ เช้าวันใหม่ที่สดใส ภรรยาบอกให้ทุกคนมาทานข้าว แต่ทว่าในตอนนั้นชุนซังลูกชายมีบางอย่างจะให้ดู
오!
พอเห็นแบบนั้นปาร์คสงสัยว่าคนย้ายของทำงานกันยังไงให้โต๊ะเอียง แต่มันไม่ได้เอียงแค่โต๊ะ ลูกจึงวางลูกแก้วที่พื้นห้องมันก็ไหลเหมือนกัน ในตอนที่จะไปทำงาน ปาร์คเห็นว่าแถวนั้นมียิมก็เลยจะไปถามรายละเอียดดู แต่ทว่าคนที่อยู่ที่นั่นดันเป็นพี่หน้ากวน ที่จริงแกชื่อว่าแมนซูนะครับปาร์คสงสัยจึงถามว่านายเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ แมนซูก็บอกว่าไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียง นี่นายจะมาสมัครเหรอ ปาร์คก็บอกว่ายังก่อน พอดีฉันต้องรีบไปทำงานมันสายแล้ว และตอนนั้นปาร์คนึกถึงเรื่องบ้านเอียงจึงถามว่านายรู้สึกไหมว่าผืนบ้านของเรามันเอียงอ่ะ แมนซูก็บอกว่าจะเอียงได้ไง ผืนห้องฉันเรียบจะตาย แต่ว่านายน่ะต้องมาลงทะเบียนก่อนเร็ว ปาร์คที่ไม่ได้อะไรกับชายคนนี้จึงชิ่งหนีมาทำงาน ระหว่างทำงานเขาก็ยังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเอียง แต่รุ่นน้องที่ทำงานอยากรู้เรื่องบ้านใหม่เป็นยังไง ว่าแต่หัวหน้าย้ายไปอยู่แถวไหนล่ะครับ ปาร์คก็บอกว่าชางซูดง
아, 그
นั่นมันย่านนิคมนี่หัวหน้า ปาร์คจึงบอกว่าตอนนี้พวกโรงงานอะไรต่างๆหายไปหมดแล้ว แล้วพวกนายจะไปฉลองขึ้นบ้านใหม่ฉันตอนไหนล่ะฮะ คิมก็บอกว่ายิ่งเร็วยิ่งดีหัวหน้า ต่อมาปาร์คได้พาครอบครัวมาถ่ายรูป พอเขาเห็นภาพตัวอย่างก็ชมว่าช่างภาพฝีมือดีนั่นเนี่ย แต่หารู้ไหมว่าช่างภาพคนนั้นคือแมนซู ปาร์คจึงถามว่าเจ้าของร้านไม่อยู่หรอ แมนซูก็บอกว่าฉันนี่แหละเจ้าของร้าน นี่คืองานหลักของฉัน
웃었죠.
หลังจากถ่ายรูปเสร็จปาร์คก็พาครอบครัวมาเลี้ยงฉลอง พอดื่มจนเมาเขาจึงโทรเรียกจ้างคนขับรถ แต่ทว่าคนขับคนนั้นดันเป็นแมนซูอีกแล้ว นี่นายทำกี่งานเนี่ย ในค่ำคืนที่ทุกคนนอนหลับสบาย แต่ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่ นั่นคือฐานดินของตึกหลังนี้กำลังทรุดลง พอเช้าวันต่อมาแมนซูก็เห็นว่ากระจกมีรอยร้าวเขานึกสงสัยว่าใครมาทำแบบนี้ก็เลยจิ้มเล่น ดันแตกซะงั้นป้าเพื่อนบ้านที่ลงมาเห็นพอดีก็คิดว่าเขาเป็นคนทำเขาเลยต้องรับผิดชอบคนเดียวทางด้านป้าก็สังเกตเห็นว่าพื้นปูนมีรอยแตกเขาจึงโทรหาเทศบาลให้มาตรวจสอบแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องมีการประชุมและขออนุญาตจากเจ้าของตึกก่อนป้าก็เลยรับหน้าที่ประสานงานประชุมกับเพื่อนบ้านทุกคนเพื่อนบ้านก็ถามว่ามีอะไรเขาก็บอกว่าตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยอย่างแรกคือหน้าต่างมันฝืดๆและพื้นบ้านมันดูเอียงๆเพื่อนบ้านบางคนก็สังเกตว่ามันผิดปกติเหมือนกันแต่คนส่วนมากไม่ได้สนใจในเรื่องนี้พวกเขาคิดว่าถ้ามีข่าวลือเรื่องบ้านมีปัญหาออกไปมันจะทำให้ราคาตกนะส่วนอีกคนที่อยู่ชั้นห้าก็บ่นเรื่องกลิ่นบุหรี่ไม่รู้มายังไงขนาดปิดหน้าต่างทุกบานแล้วนะป้าชั้นสามก็คิดว่าแมนซูที่อยู่ชั้นสี่นั่นแหละตัวการดูหน้าแห้งๆก็รู้แล้วว่าสูบ
푸석푸석한 게 꼴초같이 생겼어, 그죠?
เฮ้ยหัวแห้งป่านนี้เอานามาสิเป้าให้ดมแมนซูก็บอกว่าผมเลิกสูบไปนานแล้วและแล้วการประชุมครั้งนี้ก็จบด้วยการทะเลาะเรื่องบุหรี่หลังจากถกเถียงเรื่องกินบุหรี่แมนซูที่คิดว่าลูกชายตัวเองน่าจะเป็นคนสูบมังนะเขาจึงพูดอ้อมๆว่าถ้าลูกจะสูบบุหรี่ก็ขึ้นไปสูบที่ดาดฟ้านะพอดีห้องข้างบนบ่นว่าได้กลิ่นบุหรี่ลูกชายก็บอกว่าผมไม่ได้สูบทางด้านป้าก็ได้พาลูกน้องมาฉลองบ้านใหม่แน่นอนที่ใดมีฉลองที่นั่นมีเมาส่วนคนที่ไม่เมาคือผู้ช่วยจองเพราะเขาต้องขับรถปาร์คจึงบังคับให้เขาดื่มไม่ต้องห่วงเรื่องขับรถเดี๋ยวฉันโทรเรียกคนขับให้ซึ่งคนที่เขาโทรหาก็คือแมนซู
편안하게 모시겠습니다.
พอคนขับรถมาแล้วผู้ช่วยจองกล่าวว่าจะดื่มซะหน่อยแต่ทว่าจองอากระซิบบอกให้เขารีบกลับปาร์คที่เห็นแบบนั้นจึงถามว่าพวกเธอซุบซิบอะไรกันหืมอย่าบอกนะทั้งสองคนคบกันเหรอคิมก็บอกว่าหัวหน้ามั่วแล้วจองอาก็บอกว่าไม่ใช่นะแต่ผู้ช่วยจองบอกตรงๆว่าใช่ครับ พวกเราคบกันคิมที่รู้แบบนั้นก็โกรธผู้ช่วยจองมากคนอุตส่าห์ตามจีบมาตั้งนานแต่แกมาทีหลังทำแบบนี้ได้ยังไงมึงไม่ต้องเรียกกูว่าพี่เหตุผลที่จองอาไม่อยากให้บอกเพราะเธอรู้ว่าคิมก็ชอบเธอหัวหน้าจึงห้ามไม่คิมตามทั้งสองไปเดี๋ยวปวดใจเปล่าๆนั่งกินเหล้าอยู่นี่ล่ะทางฝั่งแมนซูที่เสียลูกค้าไปสองคนเขากล่าวว่าจะรีบปิดงานจึงบอกให้คิมรีบกลับบ้านคุณอยู่แถวไหนครับคิมก็บอกอยู่ชางซูดงแล้วคุณเก้าอี้โยกเหรอครับ
아니요.
아니야.
งั้นเอากุญแจรถมาผมจะไปส่งคุณผู้หญิงก่อนแล้วค่อยมาส่งคุณคิมก็บอกว่าผมไม่มีรถครับ งั้นเอารถของผมไปก็ได้คำนวณจากระยะทางแล้ว สามหมื่น บวก ห้าหมื่น รวมเป็น เก้าหมื่น ผมคิดแค่ แปดหมื่น วอนอันนี้พี่แกหัวหมอนะครับ
팔만 원?
หัวหน้าก็เลยบอกให้ทั้งสองนอนแม่งที่นี่แหละบ้านผมมีตั้งสามห้องแมนซูจึงบอกให้กลับดีกว่าเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงใช่ไหมครับอึนจูก็บอกว่าฉันอยู่คนเดียวเฮ้ยก็บอกแล้วให้นอนที่นี่ฉันนอนกับภรรยาคุณคิมนอนกับอึนจูส่วนลูกฉันก็นอนห้องตัวเอง แมนซูหัวร้อนตบโต๊ะจะบ้าหรือเปล่านายจะให้ผู้หญิงตัวคนเดียวนอนกับผู้ชายได้ยังไงนายน่ะไปนอนกับคุณคิมภรรยาของนายนอนกับอึนจูส่วนลูกนายก็นอนห้องตัวเองแล้วฉันที่ไม่ได้งานและเงินจะกลับไปนอนที่ห้อง เช้าวันต่อมาชุนซังได้โทรหาพ่อแต่เขาไม่รับพ่อยังไม่ตื่นระหว่างนั้นพวกเขาได้เจอกับป้าเพื่อนบ้านป้าจึงถามยองฮีว่าน้ำที่บ้านไหลไหมยองฮีก็บอกว่าไม่ไหลนั่นคือเหตุผลที่ป้ากับสามีจะออกไปอาบน้ำข้างนอก ในเมื่อโทรหาพ่อไม่รับชุนซังจึงอาสาจะไปเอารถเข็นมาให้ดีกว่าแม่จะถือของหนักๆไปเองทางด้านคิมก็ตื่นขึ้นมาพอดีพอตื่นปุ๊บเขาก็รีบขึ้นแท็กซี่เพื่อไปให้ทันงานแต่งแต่เจ้าตัวดันลืมกระเป๋าตังค์ก็เลยต้องวนกลับมาเอาก่อนทางฝั่งแมนซูเดินถามเพื่อนบ้านแต่ละชั้นว่าน้ำไหลไหมชองซุนที่อยู่ชั้นสองก็ไม่กล้าเปิดประตูและบอกอะไรกับแมนซูเพราะเขาเป็นคนขี้อายและเก็บตัว
오, 그래 그래 그래.
ระหว่างนั้นแมนซูก็ได้เจอกับชุนซังเขาจึงถามน้องว่าน้ำไหลไหมน้องก็บอกว่าน้ำไม่ไหลครับจากนั้นแมนซูก็ขึ้นมาดูปั๊มน้ำซึ่งตอนนั้นซึงแทสูบบุหรี่อยู่พอดีแมนซูจึงบ่นว่าลูกใครมาสูบบุหรี่วะเวียนเอ้ยทางด้านคิมที่ได้กระเป๋ามาและรีบมากแต่คนขับรถดันคุยโทรศัพท์อยู่ฝั่งชุนซังที่จะไปหาแม่แต่จังหวะนั้นลูกแก้วดันหล่นมันทำให้น้องเสียเวลาก้มเก็บกลับมาที่แมนซูเขาถามลุงตึกตรงข้ามว่าน้ำไหลไหมลุงก็เลยเปิดน้ำฉีดให้ดูซึ่งในตอนนั้น ความชิบหายบังเกิด คงไม่มีใครคิดว่าอยู่ๆตึกห้าชั้นจะยุบลงไปใต้ดินซึ่งสถานการณ์ของคนที่อยู่ในตึกก็แย่มากๆไม่รู้ว่าหลุมนั้นจะลึกแค่ไหนแถมคิมดันสติแตกกดคันเร่งจะถอยทับแมนซูโชคดีที่ขาแข็งเขาจึงถีบออกไปได้แต่ไม่ไหวที่ต้องมาซวยเพราะดินถล่มใส่ทางฝั่งแท็กซี่เจ้ากรรมก็พุ่งพรวดพลาดเข้าไปในห้องปาร์คส่วนปาร์คห่วงไรไม่ห่วงดันมาห่วงเก้าอี้คิมที่อยู่ในรถจึงขอให้เขาช่วยปาร์คก็พยายามดึงที่จับจนสุดแรงจนที่จับมันหักฝั่งคิมไม่น้อยหน้าก็ดึงจนหักเช่นกันแถมตึกมันก็ไหลลงเรื่อยๆจนกระทั่ง มือคิมไปกดเลื่อนกระจกลง ในตอนที่ป๋าช่วยคิมออกมาเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงขอให้ช่วยป๋าก็รีบไปช่วยเพราะคิดว่าเป็นเมียตัวเองแต่คนนั้นคืออึนจูส่วนข้างบนตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งอพยพคนออกจากที่นั่นทางด้านแมนซูที่รอดตายจากดินพี่แกเขาพยายามลากตัวเองออกมาแต่ก็เกือบตายรอบที่สองโชคดีที่ลงท่าสวยฝั่งป๋าที่ตะโกนเรียกหาลูกตัวเองแมนซูจึงบอกว่าฉันเห็นเขา ฉันเห็นเขาลงลิฟต์ก่อนที่ฉันจะขึ้นไปดาดฟ้าปาร์คที่รู้แบบนั้นจึงโล่งใจเพราะเขาคิดว่าลูกน่าจะอยู่กับแม่ส่วนแมนซูตั้งสติได้ก็รีบไปหาลูกแต่ว่าลูกชายดันไม่อยู่ห้องแถมรองเท้าสุดที่รักของลูกก็ไม่อยู่เขาจึงคิดว่าลูกน่าจะอยู่ร้านเน็ตทางด้านเจ้าหน้าที่ได้ส่งทีมลงไปสำรวจแต่ลงมาไม่ทันไรดินก็ถล่มลงมาพวกเขาจึงจำเป็นต้องกลับขึ้นไป กลับมาฝั่งคนที่อยู่ข้างล่างพวกเขาตะโกนเรียกให้คนช่วยแต่ตะโกนให้คอแตกยังไงก็ไม่มีใครได้ยินระหว่างนั้นแมนซูได้ยินเสียงใครบางคนขอความช่วยเหลือพอเขาเดินตามเสียงนั้นไปเขาก็เห็นว่าลูกชายติดอยู่ในห้องข้างๆตอนแรกก็คิดว่าลูกชายอยู่ร้านเน็ตแต่พอเห็นแบบนี้มันทำให้เขากลัวมากถึงตอนนี้ผู้ใหญ่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีซึ่งแท้ก็บอกให้ช่วยกันรวบรวมของกินของใช้ที่มีประโยชน์ทำสัญญาณเพื่อให้คนข้างบนรู้ว่าเรายังมีชีวิตเปลี่ยนกะกันเข้าเวรเฝ้าตรงนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหวจากด้านบนให้ส่งสัญญาณด้วยไฟฉายอึ้งสิครับนี่แหละคือข้อดีของการเล่นเน็ตบ่อยตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมรายชื่อของคนที่คาดว่าจะอยู่ข้างล่างส่วนปาร์คได้ขอโทษอึนจูกับคิมฉันไม่น่าให้พวกนายมาฉลองที่บ้านฉันเลยคิมก็บอกว่าผมพยายามไม่คิดอะไรแล้วนะแต่ในหัวของผมมันคิดแต่เรื่องตายอ่ะอึนจูจึงบอกว่าลองคิดถึงรุ่นพี่จองอาดูสิพี่ชอบเธอไม่ใช่หรอคิมจึงบอกว่าชอบแล้วไงเธอคบกับจองอยู่นะแค่คบกันยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อยลองสารภาพรักกับเธอดูสิอึนจูบอกแต่จองเขาซื้อบ้านแล้วไงฉันแค่อยู่ห้องเดี่ยวโง่ๆคนเดียวเทียบอะไรได้หัวหน้าจึงถามว่าสารภาพรักมันเกี่ยวอะไรกับซื้อบ้าน
이억이나 올랐다잖아요. 이억!
เอาคือให้แท้อึนจูจึงพูดว่าแล้วมันยังไงฉันก็อยู่ห้องเดี่ยวเหมือนกันทำไมอยู่ห้องเดี่ยวแต่งงานไม่ได้หรือยังไงตัดมาที่สองพ่อลูกพวกเขากำลังช่วยกันหาของมาตุนและของสำคัญจากนั้นแมนซูได้จุดไฟเผากระดาษเพื่อส่งสัญญาณควันขึ้นไปด้านบนแต่โชคร้ายฝนตกซะก่อนยิ่งสภาพอากาศแบบนี้คนที่อยู่ข้างบนยิ่งเป็นห่วงไม่รู้ว่าคนที่อยู่ข้างล่างได้กินอะไรบ้างหรือยังถ้าเรื่องของกินพวกเขาก็พยายามหาทุกสิ่งที่กินได้แต่เมนูพิเศษที่แนะนำคือไก่อบดินเมนูอร่อยแบบนี้คงไม่ได้กินบ่อยถ้าอยู่ที่นี่ได้แต่หวังว่าคนที่อยู่ข้างบนจะรีบลงมาช่วยและตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งโดรนลงไปสำรวจแต่ทว่ายิ่งลงลึกสัญญาณยิ่งอ่อนจึงทำให้โดรนตกลงไปข้างล่างซึ่งตอนนั้นซึงแทเข้าเวรพอดีจึงบอกให้ทุกคนขึ้นมาถึงแม้จะเป็นแค่โดรนแต่เจ้าหน้าที่กำลังหาทางช่วยมันทำให้ทุกคนรู้สึกมีหวังแต่ความหวังก็หายไปอีกครั้งเมื่อตึกที่อยู่มันไหลลงไปอีกและการไหลครั้งนี้ทำให้คิมกำลังจะตกตึกอึนจูที่เห็นแบบนั้นก็พยายามช่วยเธอจึงรีบหาอะไรยาวๆให้เขาจับระหว่างนั้นก็มีหินกลิ้งมาอึนจูก็เลยใช้กำลังภายในกระโดดหลบหิน ฝั่งคิมเกือบจะโดนหินฟาดหน้าก็พูดว่าอึนจูอย่าหลบก้อนหินเซ่เอาบ่หลบก็ถึกตัวส่วนอึนจูได้สายยางก็โยนให้พี่แกจับและบอกให้ทุกคนช่วยแมนซูที่กำลังจะช่วยแต่พี่ขอนอนแป๊บลูกชายจึงมองหน้าพ่อด้วยสายตาอะไรของพ่อวะครับแมนซูก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วช่วยดึงคิมขึ้นมาในตอนที่ลากคิมขึ้นมาได้ครึ่งทางคิมก็ไม่ทำอะไรก็ได้แต่มองตาอึนจูพอสบสายตาเขาก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ทันทีแถมใจดีช่วยหยิบเศษไม้ออกจากผมให้นี่มันใช่เวลาหวานไหมเนี่ยพระเจ้าก็เลยแกล้งทำให้สายยางขาดซะเลยแต่คนที่ซวยดันเป็นแมนซูเนื่องจากเขาทรงตัวไม่อยู่ส่งผลทำให้เขาหงายหลังลงไปข้างล่างซึ่งตรงนั้นดันเป็นโคลนดูดและเขากำลังจะจมอึนจูก็เลยรีบไปเอาสายยางมาให้เขาจับและช่วยกันดึงแต่จะดึงทำไมให้เสียเวลาซึงแท้ก็เลยโดดลงไปหาพ่อแน่นอนว่าลงไปก็ไม่ช่วยอะไรและพวกเขากำลังจะตายทางด้านปาจึงรีบลงไปชั้นล่างเพื่อที่จะ ทุบหน้าต่างบริเวณนั้นช่วยสองพ่อลูกระหว่างที่พวกเขาช่วยสองคนนั้นอยู่ๆโดรนก็มีสัญญาณและบินกลับขึ้นไปเจ้าหน้าที่จึงรีบดูบันทึกที่ได้มาถึงแม้บันทึกจะมีน้อยแต่มันทำให้ยองฮีรู้สึกโล่งใจที่เห็นหน้าสามีซึ่งเธอก็ยังเป็นห่วงลูกชายไม่รู้เป็นยังไงส่วนแม่ของชองซุนรู้สึกเสียใจมากที่ไม่เห็นหน้าลูกตัวเองเจ้าหน้าที่จึงบอกทั้งสองว่าเราจะช่วยตามหาเต็มที่ครับ
사는 게 뭔지.
ตอนที่อยู่ด้วยกันคุณน้าก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ชองซุนวันๆเอาแต่อยู่ร้านทำงานถ้าชองซุนกลับขึ้นมาได้เธอบอกว่าจะปิดร้านและอยู่กับลูกให้มากขึ้นจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาบอกเรื่องลูกของยองฮีเราได้แกะสัญญาณมือถือของลูกคุณแล้วสัญญาณสุดท้ายก่อนที่จะหายไปมันอยู่ในตึกนั้นด้วยครับ ทางด้านคิมได้เข้ามาคุยกับอึนจูเขาชวนคุยเรื่องงานที่บริษัทว่ามีปัญหาอะไรไหมถ้ามีบอกผมได้นะอึนจูก็บอกว่าบริษัทไม่ส่งของขวัญปีใหม่ให้ฉันอยากส่งของขวัญนั้นไปให้พ่อแม่ที่บ้านแต่ไม่เคยได้สักครั้งคิมจึงบอกว่าเด็กใหม่จะไม่ได้ของขวัญนะ dead air สิครับไม่มีอะไรจะคุยอึนจูจึงถามว่าฟังเพลงไหมหรือเซลฟี่ดีอยู่สองต่อสองก็ต้องเซลฟี่สิ กลับมาที่ฝั่งเจ้าหน้าที่ตอนนี้พวกเขาได้ทำการตัดเสาตึกที่เอียงเพื่อไม่ให้ตึกนี้ถล่มลงไปอีกถึงแม้เจ้าของบ้านส่วนมากจะไม่เห็นด้วยแต่พวกเขาก็ต้องยอมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับคนที่อยู่ข้างล่างจากนั้นพวกเขาได้ส่งอาหารและของจำเป็นลงไปซึ่งของจำเป็นนอกจากของกินก็จะมีถังออกซิเจนสำหรับดำน้ำขนาดพกพาและมือถือพอได้มือถือคิมจึงสาวโทรหาแม่ก่อนใคร
엄마! 엄마! 엄마, 엄마가 왜, 왜 안?
แต่พี่แกดันโทรผิดจำเบอร์แม่ไม่ได้เขาจึงโทรหาหัวหน้าฝ่ายบุคคลเพื่อขอให้ใส่ชื่ออึนจูเข้าไปด้วยในตอนแจกของขวัญปีใหม่ที่จะถึงนี้ไม่นานเจ้าหน้าที่ได้โทรมาระหว่างนั้นยองฮีจึงรีบเข้าไปในเต็นท์และตะโกนบอกสามีว่าลูกของเรายังอยู่ข้างล่างชุนซังยังอยู่ข้างล่างนั้นพอปาร์ครู้แบบนั้นเจ้าหน้าที่จึงห้ามไม่ให้ทำอะไรเดี๋ยวพวกเราจะลงไปช่วยเด็กเองแล้วใครมันจะฟังลูกทั้งคนส่วนชุนซังตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ปาร์คกับคนอื่นจึงหาอะไรยาวๆเพื่อมัดเอวแล้วลงไปหาลูกฝั่งเจ้าหน้าที่ก็กำลังลงไปช่วยแต่ทว่าตึกที่เอียงรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวจึงถล่มลงไปแรงสั่นสะเทือนส่งไปถึงข้างล่างแมนซูจึงบอกให้ลูกกับอึนจูไปหลบก่อนระหว่างนั้นสายดันหลุดมือหินทับดึงสายกลับคืนมาโชคดีที่ป๋าแกะเชือกทัน ทางฝั่งชุนซังที่แอบอยู่ก็หลอนได้ยินเสียงพ่อและตอนนั้นน้องเห็นชองซุนพอดีชุนซังที่เห็นแบบนั้นจึงรีบตามไปเพราะกลัวที่จะอยู่คนเดียวไม่นานคอนกรีตได้ถล่มใส่รถที่น้องอยู่ถือว่าโชคดีที่ออกมาก่อนทางด้านปาร์คที่ได้สติกลับมาก็เรียกหาลูกโชคดีรอบสองที่ลูกชายอยู่ไม่ไกลและทั้งคู่ได้เจอกันด้วยความดีใจที่ได้เจอพ่อลูกจึงร้องไห้หนักมากระหว่างนั้นพวกเขาได้เจอกับคุณยายเผื่อว่าใครจะไม่ได้คุณยายคนนี้คือแม่ของพ่อหนุ่มที่ป้อนข้าวให้นะครับปาร์คจึงถามว่าคุณยายไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับยายจึงบอกว่าเด็กคนนั้นไม่สบายคำว่าไม่สบายของยายคือเสียชีวิตซึ่งเด็กคนที่ยายหมายถึงก็คือ ชองซุนเด็กคนนี้ได้เสียชีวิตแล้วส่วนลูกชายของยายก็เสียชีวิตแล้วเช่นกันป้าก็เลยหาทางขึ้นไปด้านบนและบอกให้ยายไปด้วยกันถ้าขืนยังอยู่ที่นี่ไม่นานน้ำก็คงท่วมเพราะฝนตกไม่ยอมหยุดแต่ยายปฏิเสธที่จะไปส่วนเพื่อนที่อยู่ข้างบนก็เป็นห่วงปาร์คมากไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงฝั่งปาร์คก็เตรียมพร้อมพาลูกขึ้นไปด้านบนแต่เขาไม่มีแรงพอที่จะเอาร่างของชองซุนไปได้ยายจึงตัดเชือกและเอาเศษผมของชองซุนให้แทนปาร์คเสียใจมากที่ทำได้แค่นี้สำหรับชองซุนที่ชุนซังเห็นก่อนหน้านี้อันนั้นเป็นวิญญาณมาช่วยน้องนะครับต่อมาปาร์คได้พาลูกปีนขึ้นไปด้านบนถึงแม้หนทางจะยากลำบากแต่เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากพวกแมนซูที่ปาร์คได้ตะโกนเรียกหาก่อนหน้านั้นเวลาผ่านไปไม่นานแต่น้ำดันสูงขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือต้องหาวิธีเอาตัวรอดอึนจูจึงบอกหาอะไรที่ลอยได้มารวมกันและคนที่ชอบเล่นของใหญ่ไฟกะพริบก็คงหนีไม่พ้นพี่แมนซูแผนของเขาคือเขาจะให้ทุกคนเข้าไปอยู่ข้างในและปิดฝาจากนั้นรอให้น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆจนพาพวกเขาขึ้นไปด้านบนถึงแม้จะฟังดูง่ายและเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าต้องมีคนเสียสละซึ่งแมนซูรับหน้าที่ปิดฝาเพื่อให้คนอื่นปลอดภัยแน่นอนว่าไม่มีใครเห็นด้วยที่เขาทำแบบนี้แต่เขาก็ต้องทำระหว่างนั้นน้ำดันทะลักออกมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแมนซูได้แต่หวังว่าฝาที่ปิดจะแน่นจนกระทั่ง ไม่นานตึกที่อยู่ข้างบนได้ร่วงลงมาใส่พวกเขาโชคดีที่แทงน้ำลอยตัวขึ้นมาได้แต่โชคร้ายที่มันไปติดสายไฟอึนจูรู้สึกได้ว่ามันติดอะไรสักอย่างจึงใช้ตัวกระแทกกระแทกไม่สำเร็จมันต้องกระโดดพอช่วยกันกระโดดแทงน้ำก็หลุดจากสายไฟออกมาหลุดมาไม่ทันไรโชคร้ายชั้นสองก็มาเยือนเมื่อเหล็กได้ทิ่มแทงทะลุทำให้พวกเขาติดแงกทุกคนเขาพยายามช่วยกันดันเหล็กนั้นออกไปมันก็ไม่ยอมออกสักพักพวกเขาได้ยินเสียงตึกตึกนั่นเป็นเพราะแมนซูได้ออกแรงถีบช่วยจนหลุดออกมาแน่นอนว่ามันต้องมีรูคิมก็เลยยัดแขนปิดรูซะเลยส่วนแมนซูก็รีบว่ายไปให้ทันเพื่อจับแขนคิมแต่เขาดันหมดแรงซะก่อนใช่ว่าพี่แกจะโชคร้ายเสมอไปเพราะสายไฟได้ลากขาขึ้นมาด้วยจนกระทั่งพวกเขาขึ้นมาด้านบนถึงแม้จะขึ้นมาด้านบนได้แต่ก็ไม่มีใครเห็นแถมตอนนี้มีรูเพิ่มทำให้น้ำแตกเข้ามาทุกคนจึงตะโกนขอความช่วยเหลือและคนที่จะช่วยเปิดฝาให้พวกเขาได้ก็มีแต่แมนซูระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่เห็นพวกเขาผ่านกล้องวงจรปิดจึงรีบไปช่วยก็ถือว่าทุกคนปลอดภัยส่วนเจ้าหน้าที่ก็ทำเต็มที่แล้วถึงแม้จะลงไปช่วยเองไม่ได้ก็ตามสำหรับคนที่ไม่ได้ขึ้นมาคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนเป็นแม่ที่รู้ว่าเธอจะไม่มีวันได้เห็นหน้าลูกชายอีกแล้ว เวลาผ่านไปหลายวันทุกคนได้นัดดื่มกันที่บ้านคิมจะเรียกว่าบ้านได้ไหมเพราะมันคือรถบ้านแต่บ้านก็คือบ้านแหละเนาะตอนนี้คิมกับอึนจูก็ตกลงเป็นแฟนกันแล้วเรื่องราวหลายๆก็ผ่านไปแล้วต่อไปก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขให้สมดังที่ได้มีชีวิตกลับมา ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน